สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่จะมา ทำ quest ลับนะครับ เมือง Natlan นะครับ โดยที่เราจะต้องรวบรวมนะครับหยกราตรีให้ครบ 3 ชิ้นนะทุกคน ซึ่งมันก็จะอยู่ตาม quest ต่างๆนะครับ โดยที่ชิ้นหนึ่งนะครับจะได้หลังจากที่เราทำ quest กิ้งหญิงนะทุกคนนะก็คือการช่วยเหลือเจ้าซอเรียนนะครับ ที่เราเจอตั้งแต่ตอนต้น map นั่นแหละนะครับ จนเดินทางมาถึงที่ตรงนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจว่ามันได้ในขั้นตอนไหนของ quest นี้ แต่ถ้าใครเล่นจนจบ quest นี้นะครับจนไปถึงดินแดนมังกรเลยอะไรเงี้ย คุณก็จะได้มาชิ้นหนึ่งแน่นอนนะครับตรงนี้ 1 ชิ้นนะครับ ตรงนี้ 1 ชิ้น ชิ้นที่2นะครับก็จะได้จากเล็กบ้านะทุกคนนะก็คือเราฟาร์มที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่วิหารนะครับ หรือว่าเมืองหลวงเก่าตรงนี้นะครับ ฟาร์มตรงนี้จนเสร็จแล้วมันจะสามารถเดิน quest เข้าไปตรงนี้ได้ใช่ไหม ซึ่งมันก็จะเข้าไปตาม quest นะครับ พอเรามาสำรวจตรงเนี้ยแล้วก็เล็กบ้ามันก็จะพามาเปิดประตูตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแล้วก็ไปฟาร์มข้างในนะครับ ใครผ่าน quest นี้แล้ว ทุกคนก็จะได้หยกราตรีมาอีก 1 ชิ้นนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่ 3 ก็จะอยู่ในโรงงานฟาทุยนะทุกคนนะ ซึ่ง ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ของ map เนาะมันจะมีถนนมาตรงนี้นะ ใครจะ warp มาจากดันพรสวรรค์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ warp มาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้กันอยู่ระหว่างตรงนี้พอดีเนาะ มันก็จะมีทางเข้าตรงเล็ก ๆ ตรงเนี้ยเดินมาตามถนนนะครับ มันก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟาทุยอยู่เต็มไปหมดเนาะ เข้าไปฟาร์มข้างในนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างแบบนี้นะครับ ฟาร์มในนี้ให้เกลี้ยงเลยแล้วทุกคนก็จะได้ Night Jade อันสุดท้ายมานะครับ พอมันครบ 3 อันปั๊บ มันจะรวมร่างกันครับทุกคนครับ แล้วมันก็จะกลายเป็น หยกราตรีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่คอลอสเซียมตรงนี้เราจะ warp มาตรงนี้ก็ได้ทุกคนแล้วก็บินข้ามมานะครับ มันจะมีเกาะเล็กๆ อยู่ตรงกลางแม่น้ำเห็นไหมทุกคน ในแผนที่มันจะมีเกาะเล็กๆ ตรงที่มันมีน้ำแม่เนี่ย ตรงน้ำแยกตรงเนี้ยนะครับ ทุกคนครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นในตัวที่เป็นเสาโทเทมนะทุกคนนะที่มันแตกๆอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถมาสัมผัสมันได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวของ Night Jade ตัวนี้นะทุกคนนะ มันก็จะทำให้ตัวของ ประตูมิติเปิดออกนะครับแล้วเราก็สามารถผ่านประตูมิตินี้ได้แล้วตอนนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้นะทุกคนนะ แล้วที่เหลือก็ทุกคนก็สามารถไปเดิน quest ไปทำอะไรต่อได้นะครับ เพื่อ ได้รับความสำเร็จรับอะไรต่างๆในนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ